สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ร้านลูกปัดกาดหลวงกลับมาพร้อมกับของเล่นของเจ้าเหมียว เอาใจท่านผู้ชมที่เลี้ยงแมว หรือเป็นทาสแมวค่ะ เราไปดูกันนะคะ ว่าจะถูกใจเจ้าเหมียวตัวแสบแค่ไหน ไปชมกันได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม น้องเหมียวดูจะถูกใจกับของเล่นใหม่กันมากเลยใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสินค้าของเล่นของน้องเหมียวในราคาที่ย่อมเยา รับรองว่าถูกใจทั้งน้องเหมียวและเจ้าของแน่นอนค่ะ
และอย่าลืมกด subscribe Channel ของเรานะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาซื้อสินค้าด้วยตัวเอง สามารถมาตามแผนที่ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ